กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะคันนี้นะครับอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Modern Warship นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเรือรบที่มีชื่อว่า Caius Duilius นะครับผมนะน่าจะนะ เพราะจริงผมเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> โอเค ซึ่งเรือรบลำนี้นะครับผมนะนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งลำเลยนะครับผมนะที่ ถ้าอ้างอิงจากคำพูดของช่องซีซอลเขาเนี่ย ของพี่เขาเนี่ย เขาบอกว่าเรือรบลำนี้เนี่ยเป็น เรือจะพูดยังไงดีล่ะ เป็นเรือรบ tier สองที่ฟาร์มถือว่าค่อนข้างดี เอ่อ ที่จริงก็ไม่ใช่ว่าค่อนข้างดีหรอกครับก็ต้องใช้คำว่าดีเลยแหละนะครับผมนะเพราะเนื่องจากว่าสำหรับเรือรบลำนี้เนี่ยมีปืนใหญ่มาให้ถึงสามกระบอกนะครับผมนะ ใช่ครับมีปืนใหญ่ให้สามกระบอก มี missile หนึ่งช่องหนึ่ง burst ปืนใหญ่สามกระบอกหนึ่งช่อง ตอร์ปิโดหนึ่งช่องหนึ่ง burst autogun หนึ่งช่องสอง burst แล้วก็ฮอนะครับผมนะ อืมขออภัยที่ต้องทำแบบนี้ไว้นะครับเพราะเนื่องจากว่า ผมมีปัญหากับ โปรแกรมอัดนิดหน่อย คืออัดทีไรเกมล่มทุกครั้งเลยเอ๊ะไม่ใช่ อัดทีไรคือพอเล่นเกมเนี้ยโปรแกรมอัดนี่คือจะล่มทุกครั้งเลยนะครับผมนะโอเคมาดูค่า status ของเรือลำนี้บ้าง เรือรบลำนี้นะครับผมนะความแข็งแรงอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ความเร็ว ยี่สิบสี่จุดสาม มอดเหรอ เอาเถอะ ความคล่องตัว สิบจุดสี่ ช่วง ช่วงเรดาร์ สิบสามจุดหก กิโลเมตร ระยะตรวจจับโซน่าหรือว่าเรือดำน้ำนะครับผมนะ ระยะตรวจจับของเรือดำน้ำนั่นแหละครับเอาง่ายๆอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก นะครับผมนะ โอเคถ้าหากว่าท่านผู้ชมเป็นผู้เล่นเกม Modern Warship เป็นเวลานาน คงน่าจะทราบกันดีนะครับผมนะเพราะเนื่องจากว่าเรือรบลำนี้ไม่มี Air Defense ครับผมใช่ฮะเรือรบลำนี้เนี่ยเป็นต้องใช้คำว่าเป็นลำเดียวของ tier สองเลยมั้งที่ไม่มี Air Defense นะครับผมนะซึ่งอาวุธที่ผมติดเนี่ยก็จะใช้เป็นเอ่อ เอส เอส เอ็ม ขีด เจ็ดร้อย เค นะครับผมนะ หรือพูดง่ายๆคือ missile ของเกาหลีนะครับผมนะ อันนี้ เอาอันนี้เพราะว่า มันยิงเร็วไม่ใช่ดิ เอ่อความเร็วมันไวนะครับผมนะ คือส่วนใหญ่แล้วผมไปเอามาจากช่องของซีซอลเขานะครับผมนะ คือ ซีซอลเขาแนะนำอะไรผมก็ใส่ตามนั้นนะครับผมนะปืนใหญ่ใช้เป็นเอ่อ ชื่อว่าอะไรวะเดี๋ยวนี้นะ กระบอกนี้ ขอไปครับ ผมตกผมตกภาษาอังกฤษจริงๆครับตอร์ปิโดใช้เป็น ตอสีขาวของสหรัฐนะครับต้องการใช้เป็น เอ็ม เค สิบเก้า เพราะเนื่องจากว่ายิงไกลแม่น พี่เขาแนะนำอีกแล้ว ฮอใช้เป็นเอ่อฮอ เอส วี สองสอง ตามนั้น เอาเข้าจริงผมก็ ไม่ได้เล่น Modern Warship นานอยู่พักหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่าผมไม่รู้ว่าจะแบบเล่นอะไรในเกมนี้แล้วผมก็เลยเลิกเล่นไปนะครับผมนะแล้วก็ไปแจกแล้วก็ไปจับ Call of Duty แทนนะครับผมนะ อะไรประมาณนั้น โอเค เอาล่ะ เสียเวลามามากพอแล้ว ไม่ได้อ่านชื่อแมป วันนี้อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากหน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวยังไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรเลย แป๊บนึงนะ เสียวโปรแกรมมาหยุดอัดมากเลยตอนนี้ โอเค เจอใครอาร์ตพูดด้วยกันนะครับ ทำลายหอ ทำลายหอแป๊บ รู้สึกใจไม่ดีทุกครั้งเลย โอเค เพื่อนเราจัดการไปได้ลำหนึ่งเอ็ดสองลำครับผม ไปล่า ซี วี ดีกว่า และใช่ ลำนี้นับได้ว่า ผมไม่แน่ใจว่าสามารถใช้คันนี้ได้หรือเปล่านะครับ ลำนี้เนี่ยเป็นฝันร้ายของ ซี วี tier สอง หรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน tier สองนะครับ หรือไปเผลอๆอาจจะเป็น tier สามเลยก็ได้นะครับ เพราะอะไรเงี้ยหรือเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นปืนใหญ่ครับผมเพราะฉะนั้นมันจะยิงเร็วนะครับไม่ใช่ไม่เหมือนพวก missile กับตอร์ปิโด โอเค อยู่ เสียว เอ๊ะต่อไปใครอาที่เรายิงไปเป็นบอทหรือ ไม่ได้ทันสังเกตเลยเนี่ย บอทบอทหรือคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะ น่าจะบอทนะเพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีแถบข้างล่างเหมือนคนนายก็ไปรอดอยู่ดีนะเพื่อน ถ้าถามผมว่าอยากเล่น tier สามไหมผมอยากเล่น tier สามนะครับ แต่ว่าครั้งสุดท้ายที่ผมเล่น tier สามก็แพ้ยับ ก็เลยมาเล่นคลายเครียดกับ tier สองแทนนี่แหละนะครับผมนะ โอเค เอ๊ะ ไม่เรือหันเองได้นี่ เหมือนมีความรู้สึกว่าจะมีคนติดปืนคอคัดดีมานะเนี่ย ขอสู้ชีวิต <laughs> บุกเลยแล้วกัน โอเค ตะกี้นี้เหมือนว่าฮอผมจะตกไปแล้วนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะผมเจอเรือบรรทุกเครื่องบิน บูไปแบบไม่กลัว missile ตอร์ปิโดเขาเลย โอเค จากการไปสีลำครับผม อืม ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย step ของการเล่นเรือรบ ไคอาสดูริอุสลำนี้นะครับผมนะ ง่ายๆนะครับผมนะ คือพยายาม ไปกับเพื่อนแล้วก็ไปพยายามไปกับเพื่อนที่มี Air Defense นะครับ หรือไม่ก็อยู่ที่ตามที่กำบังนะครับผมนะ แต่ให้แนะนำที่สุดก็อยู่ตามที่กำบังนะครับผมนะ เพราะเนื่องจากว่า แล้วก็จริงคนส่วนใหญ่เขาก็อยู่ตามที่กำบังนะครับผมนะ ไม่มีใครคอย ไม่มีใครเขา เอ่อ อยากเอาไปบู๊อะไรขนาดนั้นนะครับผมนะ อ๋อ บอท บอท ไม่ได้ อุ๊ย ไปเลยไปเลยไปเลย What the heck? โอเค มีเรือดำน้ำ แต่ไม่เป็นไรเพราะเรามีต่อ ฝั่งตรงข้ามติดต่อเลยนี่คนแรงเลย โอเค ผมจะขออนุญาตไปเล่นไปไปจากการเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ แล้วก็รอให้เรือดำน้ำมัน ออกซิเจนหมด ถ้าออกซิเจนหมดก็โอกาสทองของเราเลยแหละ แต่ถึงแม้ผมถึงแม้ผมจะบอกว่าเป็นโอกาสทองก็แต่แต่ว่า ผมมักจะปล่อยผ่าน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะว่าผมควรปรับภาพประมาณไหนนะครับผมนะ คือผมควรปรับในส่วนของกราฟิกประมาณนี้หรือ แล้วมันได้ประมาณนี้คืองี้ครับ ผมไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับ ผมแค่ ปิดไอ้ตรงเนี้ยเฉยๆ คือมันจะเปิดแต่เป็นแบบนี้ แต่นี่คือผมปิดไว้ไงนะครับผมนะ โอเคผลสรุปของตาตะกี้นี้คือ ชนะนะครับผมนะเรือดำน้ำออกซิเจนหมดนะครับผมนะ เหมือนคุ้นๆว่าผมจะเก็บไปได้ห้าลำนะ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าเรือลำนี้นะครับผมนะ เหมาะสำหรับการฟาร์มนะครับผมนะ เล่นออนไลน์เหมาะไหมก็เหมาะอยู่นะครับ แต่ว่าต้องใช้ skill ในการเล็งนิดนึงนะครับผมนะ ต้องใช้ skill ในการเล็งแล้วก็ต้องหลบตามที่กำบังอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ ส่วนฮอตายตัวนะครับผมนะ เป็นฮอลำนั้นนะครับผมนะ ผมว่าผมคงไม่น่าจะมีอะไร ให้พูดถึงเกี่ยวกับเรือไคอัสดูริอุสแล้วนะครับผมนะ เอาเป็นว่าก็แค่นี้แล้วกันนะครับผมนะไซโยนาระครับผม